ห้า แอปสร้างรายได้ในช่วงกักตัว ยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่อง Save Money Trick นะที่ง่ายๆเกี่ยวกับการเก็บเงินและการสร้างรายได้สไตล์วัยรุ่นแบบง่ายๆเลยนะครับ และในวันนี้เนี่ยคลิปนี้เนี่ยเนมจะมาบอก ห้า แอปนะคะที่สามารถสร้างรายได้เสริมในช่วงกักตัวนี้ได้นะ ใครที่เบื่อเบื่อเบื่อหน่ายนะมาสร้างรายได้เสริมกันเถอะเนาะโอเคเนาะแอปแรกเนี่ยไม่รอช้าเลยแอปแรกนะคะนั่นชื่อว่าแอป Blockdit จ้ะแอปนี้เนี่ยเป็นแอปบทความยอดนิยมเลยนะตอนนี้เนี่ยก็ยอดนิยมมากเลยเป็นแอปเหมือนเป็นแอปบทความนะคนไหนที่ชอบอ่านบทความชอบเขียนบทความเนี่ยคือแอปนี้คือตอบโจทย์มากๆเลยทีเดียวเนาะนั่นก็คือเนี่ยแอปนี้เนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้แก่เราอย่างไรนะนั่นก็คือเพียงแค่เราไปสมัครเขียนบทความกับ Blockdit เนี่ยแล้วก็มีผู้ติดตามจนถึง หนึ่งพัน คนใน Blockdit เนาะ Blockdit เนี่ยก็จะอนุมัติเปิดสร้างรายได้ให้แก่เรานั่นเองจะง่ายได้ขนาดนี้นะลองไปเล่นกันดูเนาะแต่ความง่ายนี้มันก็ต้องใช้ระยะเวลาใช้เทคนิคและใช้ทักษะในการเขียนเนาะใครที่อยากสร้างรายได้จาก Blockdit เนี่ยนะจะต้องชอบเขียนชอบอ่านหนังสือชอบค้นคว้าชอบแบบเออชอบพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะดังนั้นเนี่ยเนาะการเป็นบล็อกหรือการเป็นบล็อกเกอร์เนี่ยใครที่อยากเป็นบล็อกเกอร์คือแอปนี้ตอบโจทย์เลยนะเพราะว่าเป็นแอปที่คนไทยผลิตใช้งานง่ายแล้วก็ดีด้วยครับสองนะครับชื่อแอปว่าจอยลดานั่นเองจ้ะแอปนี้เนี่ยเป็นแอปนิยายแชทนะยอดฮิตแล้วก็คนไทยเป็นคนผลิตเช่นกันนะจ้านั่นก็คือแอปจอยลดานี้เนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้แก่เราได้ยังไงก็คือเพียงแค่คุณเนี่ยไปสมัครในเออไปสมัครเป็นนักเขียนของจอยลดานะเป็นนักเขียนนะทางจอยลดาเนี่ยก็บอกวิธีการสมัครมาให้หมดแล้วแหละคลิปนี้ก็จะไม่บอกวิธีการสมัครนะแต่คลิปนี้เนี่ยเนมจะมาบอกว่าแอปจอยลดาเนี่ยมันสามารถสร้างรายได้โดยการที่เราไปสมัครสมัครเออสมัครแอปของจอยลดาสมัครนักเขียนจอยลดาเลยเนาะเพียงแค่เป็นนักเขียนของจอยลดานะแล้วก็ทางจอยเนี่ยก็จะให้เป็นแบบค่าขนมมานะค่าขนมนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เยอะมากเกินไปเนาะเป็นการเหมือนเป็นการสะสมเงินไปทีละนิดทีละหน่อยนะสามนะครับชื่อว่าแอป tellscore จ้าแอปนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้จักเนาะแต่บางคนเนี่ยส่วนมากก็ไม่ค่อยรู้จักแอปนี้นะคะแอปนี้เนี่ยเป็นแอปรีวิวหรือเป็นแอปนักอินฟลูเอนเซอร์นั่นเองเนาะอาจจะแบบพูดแบบติดติดขัดขัดหน่อยนะอ่ะแอปนี้เนี่ยนะเป็นแอปรีวิวเนาะก็คือรีวิวเราได้เงินนั่นเองนะเราสามารถรีวิวอะไรได้บ้างล่ะรีวิวแอปพลิเคชันรีวิวของกินรีวิวขนมรีวิวเครื่องสำอางรีวิวอะไรก็ได้ตามที่เราถนัดนะทางแอปเนี่ยก็จะบอกวิธีเออบอกให้เราเลือกเนี่ยความถนัดของเราด้วยนั่นเองเนาะดังนั้นเนี่ยนะแอปนี้เนี่ยก็คือรีวิวสามารถรีวิวทาง Facebook ทาง ไอ จี ทาง Twitter ได้นะแต่ทาง YouTube ยังไม่ได้ เนาะก็คือถ้าสมมติใช่ไหมเขาส่งงานมาให้เราแล้วเราเนี่ยสมัครผ่าน Facebook สมัครผ่าน Facebook เราก็ต้องลงที่ Facebook นำเออสินค้าของเขาถ่ายรูปคู่กัน แล้วก็ลงที่ Facebook เขียนแคปชั่นตามที่เขาบอกแล้วก็รอเขาอนุมัติเงินเนาะเงินเนี่ยก็จะได้ตามผู้ติดตามของเรา ถ้าเรามีผู้ติดตามที่เยอะเนี่ยเงินที่ได้จากการค่าจ้างในการรีวิวเนี่ยก็จะเยอะเช่นกันนะ ก็อย่างเช่นถ้าสมมติเรามีผู้ติดตามหนึ่งล้านคนเนี่ยเราก็อาจจะได้ค่าจ้างมากกว่าคนที่มีผู้ติดตามสิบคนนั่นเองครับที่นะครับนั่นก็ชื่อว่าแอป YouTube จากแอปนี้เนี่ยน่าจะมีติดเครื่องกันทุกๆคนเลยเนาะแอปนี้เนี่ยเป็นแอปเอ่อวิดีโอแพลตฟอร์มวิดีโอที่ใหญ่ที่สุดนะแล้วก็มีคนดาวน์โหลดเกือบทั่วโลกเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยประเทศเพื่อนบ้าน ทุกคนดาวน์โหลด YouTube หมดเพราะว่าเดี๋ยวนี้อะไรก็ต้องใช้สื่อวิดีโอนะใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นการเรียนการทำกับข้าว หรือเราไม่รู้อะไรหรือเราอยากรู้อะไรความบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเออมาดูที่คลิปวิดีโอได้มาดูที่ YouTube ได้ใช่ไหมอ่ะดังนั้นเนี่ยนะ YouTube เนี่ยก็สามารถสร้างรายได้ให้แก่เราเช่นกันเนาะก็คือฟรีไปเลยนะ ก็คือทุกคนเนี่ยสามารถสมัครเป็นครีเอเตอร์ของ YouTube ได้นะ ก็คือทำวิดีโอแบบนี้แหละตัดต่อวิดีโอให้วิดีโอความรู้วิดีโอบันเทิง cast เกมหรือว่าอะไรเนี้ยเนี่ยสามารถลงไปที่ YouTube ได้ด้วยนะ อันนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลานานหน่อยเนาะแต่ความคุ้มค่าหรือความนานของเราเนี่ยมันคุ้มค่านะ เพราะว่าการทำ YouTube เนี่ยสามารถสร้างเป็นรายได้หลักให้แก่เราแล้วนั่นก็คือเป็นอาชีพยูทูบเบอร์นั่นเอง แต่ถ้าใครอยากสร้างรายได้เป็นรายได้เสริมสร้างเป็นเล่นๆนะก็สามารถสร้างเล่นๆได้เช่นกันเนาะอาจจะเป็นแบบสร้างเป็นรายได้เสริม สร้างเพื่อความสนุกสนานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับนั่นก็คือแอป spoonwalk นั่นเองจากแอปนี้เนี่ยหลายๆคนว่าเอ๊ะมันคือแอปอะไรกันนะมันคือแอปเออ แอปอย่างวะอะไรอย่างนี้นะแอปนี้เนี่ยชื่อว่าแอป spoonwalk นะเป็นแอปเกี่ยวกับนักกินเลยโดยเฉพาะนะคนไหนเนี่ยที่ชอบกินเนาะโหลดแอปนี้ไว้เลยนะเพราะแอปนี้เนี่ยเวลาถ้าคุณไปที่ร้านไหนนะหรือว่าคุณสั่งอาหารมากิน คุณถ่ายอาหารคุณรีวิวลงในแอปเนาะทางแอปเนี่ยก็จะให้รายได้คุณมาเช่นการจะสมมุติใช่ไหมวันนี้เนี่ยหิวใช่ไหมก็เลยสั่งไลน์แมนมาสั่งไลน์แมนมาปุ๊บถ่ายปุ๊บบอกร้านปุ๊บอะไรอย่างนี้นะแล้วเราก็จะได้ค่าจ้างจากการรีวิวนั่นเองก็จะเหมือนแบบแอป tellscore นะแต่มันไม่เหมือนไปขนาดนั้นเพราะว่าแอป tellscore เนี่ยมันจะเป็นแอปแบบ ก็คือเวลาเราจะรีวิวเนี่ยเราต้องรีวิวผ่านโซเชียลมีเดียใช่ไหมแต่แอปนี้ไม่ต้องผ่านโซเชียลมีเดียไม่ต้องผ่านยุ่งยากไม่ต้องไปนั้น เพียงแค่คุณรีวิวลงในแอปของเขาเลย แล้วเขาก็อาจจะอาจจะอนุมัติเลยหรือว่ายังไงก็ไม่รู้เนาะเดี๋ยวเนมจะไปศึกษาแอปนี้ก่อนนะ ถ้าเพื่อนๆสนใจแอปนี้เนี่ยคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้มาบอกเลยครับ โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะจ๊ะกับการบอก ห้า แอปนะ ที่สามารถสร้างรายได้ในช่วงกักตัวนี้ได้ แค่เป็นรายได้เสริมเท่านั้นเนาะอาจยังไม่จริงจังสักเท่าไหร่ นะถ้าจะถ้าจะแบบจะทำจริงจังเนาะจะต้องทำใช้ระยะเวลาในการทำนานเนาะไม่ต้องลงทุนเนาะแต่อาจจะต้องลงทุนเวลาลงทุนความสามารถของเราหน่อยนะสู้ๆเนาะแล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะจ๊ะโอเคนะคลิปนี้เนี่ยหวังว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนเนาะเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจแอปตัวไหนเป็นพิเศษนะสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยเนมเดี๋ยวเนมเนี่ยจะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับแอปที่เพื่อนๆบอกมาสมมติใครที่สนใจแอป tellscore นะสามารถคอมเมนต์ได้แอป YouTube ทำ YouTube ยังไง รีวิวยังไงอะไรอย่างนี้นะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยเนาะแล้วก็อยากให้มี อี พี สอง อีกอยากให้มีแนะนำแอปหารายได้อีก ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจ๊ะและที่สำคัญเนี่ยเนมลงคลิปทุกวันจันทร์และวันพฤหัสอย่าลืมกดกันมาดูด้วยละเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับ โอเคคลิปนี้ไปละฝันดีนะครับ จุ๊บจุ๊บ